ค่ะคลิปนี้นะคะครูก็จะจัดดอกไม้แบบง่ายๆนะคะเพราะว่านักเรียนคือยังไม่ได้เรียนมาเลยนะครูก็แนะนำการใส่ ฟลอโฟมในแจกันอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะสอนแบบง่ายๆคือหาดอกไม้อะไรที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ ลองดูสักแบบหนึ่งก่อนที่จะไปเรียน แบบมาตรฐาน 11 แบบที่ครูจะสอนนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวใครว่างๆที่บ้านมีดอกไม้ก็ลองจัดดู นะคะ เดี๋ยวครูจะจัดใส่แจกันตัวนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะมีดอกเอื้องไหมนานะคะอันนี้เรียกเอื้องไหมนานะคะที่มีที่บ้านอันนี้ก็ดอกเข็มครูก็เก็บเอาแถวแถวนี้แหละ แถวโรงเรียนนะคะโรงเรียนปลูกดอกไม้ไว้ก็เอามาทำใช้ประโยชน์นะคะ เวลาเราจะไปเลือกเก็บดอกไม้ที่วิไลนี่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราไปเก็บอย่าไปเก็บไอ้ตรงที่เขาสวยๆเราเก็บแบบตกแต่งให้เขาด้วยนะคะอันไหนมันไม่ดีอะไรเราก็ตัดมาอันไหนใช้ได้เราก็ใช้ อันนี้เราก็จะจัดแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้เอื้องไหมนา3กิ่ง ขอโทษนะคะมัน ก้านมันพันกัน อันนี้รู้สึกว่าดอกก็จะรับประทานได้ด้วยนะคะ ดอกเวลาเขาเป็นดอกเขาจะมีแบบกลีบออกมาแต่อันนี้ยังไม่มีนะคะก็จะมีกลีบออกมาเขาก็จะเอาไปรับประทานได้ ค่ะ อันนี้เราจะจัดแบบฟรีสไตล์ นะคะลองดูก่อนอยากให้ทุกคนนะลองดูว่าบางคนไม่กล้าจัดดอกไม้ไม่กล้าปักไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟรีสไตล์ แต่ฟรีสไตล์ของเราก็ไม่ใช่ว่าอะไรๆก็เสียบไปได้นะคะ การจัดดอกไม้นี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งก็เหมือนการแต่งตัวเหมือนกันนะคะว่าแต่งยังไงมันถึงจะสวยมันถึงจะดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มจากเราดูจาก รูปทรงของก้านก่อนนะคะ เนี่ยรูปทรงของก้านเขาไม่ได้ตรงอ่ะเขางออย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูว่าเราจะวางอย่างไงดี เราจะเอียงมานี้หรือว่าเราจะเอียงมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแล้วแต่ศิลปะของแต่ละคนแต่ละคนจัดออกมาก็จะไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบเอียงมาทางนี้ มันก็ได้อะค่ะคือมันจะไม่มีอะไรแบบว่า ถูก ผิดอะไรที่ว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันเป็นศิลปะ มันเป็นการที่สร้างสรรค์นะคะอันนี้ครูจะเอาหันมาทางนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วใครจะหันทางนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบ ครูจะหันทางนี้นะอันเนี้ย นะคะเราก็ใส่ไปกิ่งแรก คือดอกไม้สดเนี่ยมันไม่เหมือนดอกไม้ประดิษฐ์ถ้าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยเราสามารถดัดให้ก้านเข้าไปทางไหนก็ได้ตามใจเราใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นดอกไม้สดเนี่ยคือ เราต้องปรับว่ากิ่งเขาไปทางไหนแล้วเราจะจัดยังไงถึงจะสวยนะคะ อันนี้ครูก็จะ ใส่ให้ลดหลั่นกันลงมานะคะเวลาจัดดอกไม้ บางคนไม่กล้าจัดก็คือจะไม่กล้าตัดกลัวเดี๋ยวแบบสั้นไปยาวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือต้องมีความมั่นใจด้วยเวลาทำนะคะ ให้ลดหลั่นลงมานะคะสองช่อแล้วนะคะอันนี้ช่อที่3ช่อที่3นี่ครูก็จะไว้ข้างล่างเลย นะคะแล้วเราก็จะตกแต่งด้านล่างด้วยเข็ม ตุ๊กติ๊ก นะคะเราจะ ใช้ดอกเข็มไว้ด้านล่าง เติมใบไปนะคะ อันนี้ก็ดูสดชื่นแล้วเห็นไหมคะเราก็จัดแล้วเราก็วางที่มุมบ้านเนาะ มุมโต๊ะมุมบ้านอะไรก็ สวยงาม ถ้าเราจะใช้กิ่งไม้มาตกแต่งก็ได้นะคะ กิ่งไม้ไปไหนอะ เราก็ดูนะคะ ตรงไหนที่ว่ามัน ต้องการจะปกปิดเราก็ใส่ใบลงไปนะคะเพื่อไม่ให้เห็นก้อนฟลอโฟม หรือเราจะใช้ก้านดอกไม้ตกแต่งนิดหน่อย ความจริงเราดูในบ้านอะในบ้านเราอะกิ่งไม้อะไรอะไรเรามันก็ใช้ได้หมดเลยนะคะมัน ก็สวยของเขาไปแต่ละแบบของเขาเขาก็มีความสวยของเขาอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่เคยจัดดอกไม้เลยอ่ะวันนี้ครูอยากจะให้ทำแบบนี้นะคะ หาดอกไม้ในบ้านเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะเลย เนี่ยแค่นี้นะคะ ก็จะได้ดอกไม้สวยๆ ประดับบ้าน เสร็จแล้วเราก็ สเปรย์นิดนึงนะคะให้สดชื่น